หนูเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็ก แล้วหนูก็ไม่เคยคิดว่าหนูเป็นผู้ชาย ประพฤติตัวแบบผู้หญิงที่ควรประพฤติ แล้วพอโตขึ้นมา คุณแม่ก็บอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ ซึ่งหนูก็เลือกที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผู้หญิง คือตอนแรกที่หนูเข้ามาในวงการ ทุกคนพูดว่านางแบบทราน มันก็ทำงานไม่ได้ ถ้าเขาจะเอาหนูไปเดิน เขาไม่เอาผู้หญิงดีกว่าหรอ เขาพูดกับหนูแบบนี้ ซึ่งหนูก็พิสูจน์ประมาณปีหนึ่งไปฝึกเรียน ฝึกเดิน วิ่งแคสตามงานต่างๆ แล้วสุดท้ายพี่เขาก็เรียกไปทำงาน ส่วนใหญ่หนูเดินเป็นงานของนักศึกษาของแฟชั่นโชว์ แล้วก็มีงานใหญ่ๆ คือ Bangkok Fashion Week ได้เดิน แต่ว่าเป็นโชว์เล็กไม่ใช่แบรนด์เสื้อผ้าใหญ่ๆนะคะ ให้เลือกสองอย่าง ถ้าให้เลือกหนูเลือกตอนนี้ หนูขอเลือกทิฟฟานี่ ก่อนที่หนูจะมาประกวด หนูเตรียมใจมาแล้วว่าหนูต้องได้มงกุฎ หนูฝึกทุกอย่าง เพราะว่าการเป็นนางงาม การเป็นนางแบบมันไม่เหมือนกัน ฝึกเดินแบบนางงาม ฝึกตอบคำถาม ทำการบ้านมาเยอะ หนูว่าหนูเต็มที่แล้วหนูสามารถคว้ามงกุฎได้ หนูจะไม่ทิ้งโอกาสนี้ เพราะว่าอนาคตถ้าหนูมองย้อนกลับมา หนูไม่อยากรู้สึกว่าหนูเสียดายที่หนูไม่ทำโอกาสนี้ค่ะ